สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูโปรแกรม VHDL ปรับสัญญาณนาฬิกาด้วยวงจรหารความถี่นะครับ ก็สิ่งที่เราได้มาในตอนแรกเลยจะเป็น F in กับ F out นะครับของผม F in 50 เมกะเฮิรตซ์ F out 1.1 กิโลเฮิรตซ์ส่วนวิธีหา T in กับ T out นะครับ ก็ 1 ส่วนด้วย F นะครับอย่าง T in ก็ 1 ส่วน F in T out 1 ส่วน F out อันนี้ผมคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงหน่วยส่วนจำนวนเขานี่ผมได้เป็น 22,725 นะครับ ก็คือเอา T out หารด้วย T in เสร็จ หารด้วย 2 ต่อครับ เดี๋ยวในส่วนของตัวโปรแกรมในโค้ดนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใน description ก็ก๊อปไปเลย แต่ว่าเอาไปเปลี่ยนตรงนี้เป็นชื่อโปรเจกต์ชื่องานท่านนะครับ แล้วก็จำนวนเขาของผมได้คราวนี้คำนวณมาแล้ว ตรงนี้ต้องลบไป1นะครับ เพราะว่ามันเริ่มต้นที่0แล้วเราก็ compile ไปครับไม่มี error นะครับ กดโอเค ก็ไฟล์ new vector waveform คือเราจะดูสัญญาณมันนะครับ ดับเบิลคลิกว่างๆนี้เลย โหมด Finder Filter นี่เลือกเป็น Pin all list เอามาให้หมดเลยนะครับ ทีนี้เราจะมากำหนด end time มันผมต้องการดูมันที่10รูป 10 รูปขึ้น ก็เอา t out เนี่ยไปคูณกับจำนวนที่เราต้องการนะครับ นี่ อย่างผมต้องการ 10 รูป ก็จะกลายเป็น 9,090 microsec นะครับ ไปที่ edit end time 9,090 กดโอเค นี้กด Ctrl แล้วก็ลูกเลื่อนเมาส์ซูมออกนะครับ หรือจะใช้เป็นแว่นขยายนี้ก็ได้ เสร็จแล้วคลิกที่ F in นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ Overwrite Clock ดูในส่วนของ Period นะครับ เมื่อกี้เราคำนวณ T in ไว้แล้ว เป็น 20 nanosec ก็ใส่ไป 20 nanosec หลังจากนั้นก็เริ่ม Start Simulate อ๋ออย่าลืมเซฟให้ถูกที่นะครับ ให้เป็นชื่อเดียว กับโปรเจกต์แล้วก็ที่อยู่เดียวกับโปรเจกต์ แล้วก็ Simulate ไปครับ ใช้เวลานิดนึงเครื่องผมมันช้านะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยแล้วกัน จะได้ดูไวๆ ตอนนี้ก็ Simulate สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูว่าได้ 10 จริงไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่แหละครับ ก็ได้ตามที่ เรา ต้องการแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของขอบขาลงมันนะครับ ก็ มันควรที่จะทำงานตอนที่ 909 ไมโครเซกนี่ แล้วก็จับตอนนี้มาเลื่อนดูนะ ก็ประมาณนี้แหละครับ 909 ตรง ขอบคุณที่รับชมนะครับ